เมื่อคืนที่ผ่านมา Jarn Watwa ได้นิมิตฝันเห็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งนั่งอยู่บัลลังก์สูง ท่านมาสอนให้ภาวนาว่ากุจี สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการฝันในครั้งนี้คงไม่ใช่เป็นการฝันปกติแน่ๆ เพราะปกติ Jarn Watwa จะสวดภาวนาคาถาจันทรุปราคาและสุริยุปราคาเป็นประจำ ซึ่งเป็นยันต์ครูหนุนดวงวิชาหนึ่งที่ได้เล่าเรียนมา Jarn Watwa ได้สืบค้นและนำมาพิจารณาเห็นว่า อันว่าแมลงกุดจี่นี้มีวิวัฒนาการอันยาวนานตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยทีเดียว หรือมีอายุราว 250 ล้านปี ต่อมาในสมัยอียิปต์หรือประมาณ 5,000 ปีมาแล้ว มีฟาโรห์ที่นับถือแมลงกุดจี่ว่าเป็นเทพเจ้า มีหน้าที่ในการเป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้ารา หรือสุริยเทพ เราจะสังเกตเห็นว่าที่หน้าพีระมิดจะมีการแกะสลักรูปกุดจี่ไว้เพื่อสักการะบูชา นั่นก็แสดงให้เห็นว่าฟาโรห์มีความเชื่อในเรื่องของการฟื้นคืนชีพนั่นเอง จากนิมิตฝันดังกล่าว Jarn Watwa จึงได้ทำสัญลักษณ์แมลงกุดจี่ในยันต์สุริยุปราคา เพื่อไว้สักการะบูชาและเป็นการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่ออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มีวัตถุมงคลของ Jarn Watwa มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีอายุยืนยาวนาน มีความสมหวังและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ สาธุ